สวัสดีค่ะทุกๆคนเราก็ให้อาหารคนป่วยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการล้างวัสดุอุปกรณ์ที่เราทำงานเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยนะคะ ล้างถ้วยล้างไซริง ล้างถาดล้างทุกอย่างเลยค่ะ ล้างเสร็จก็ต้อง ทำการ น้ำร้อน ต่อไปเราก็จะทำการล้างนะคะ วิธีการล้างก็ง่ายๆค่ะ ก็ใช้น้ำยาล้างจานเหมือนเราที่ล้างจาน ธรรมดานั่นเลยค่ะ อันนี้เป็นถ้วยที่เราผสมอาหารนะคะ ถ้วยนี้มีความจุอยู่ที่ปริมาณ 300 ซีซีนะคะ หรือ 300 ml ค่ะ ถ้วยนี้เป็นถ้วยผสมอาหาร ที่สำคัญต้องล้างมือจับด้วยนะคะ ล้างมือจับล้างด้านนอกล้างด้านในให้สะอาดเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นช้อนคนนะคะ ล้างให้สะอาดเช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นถ้วยที่เรา เอาไว้ใช้ในการรองอาหารที่ผสมในถ้วยอีกถ้วยหนึ่งเสร็จแล้ว รองเอาไว้ ไป ให้อาหารคนป่วยนะคะ ถ้วยนี้ก็มีความจุอยู่ที่ เท่าไหร่นะคะ มีความจุอยู่ที่ 225 ml นะคะ ส่วนถ้วยสเตนเลสนี้ก็เป็นถ้วยที่เราใส่น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ เอาไปทดสอบว่าปลายสายอาหารของคนป่วยอยู่ที่กระเพาะอาหารหรือไม่ เราจะใช้ถ้วยนี้นะคะในการใส่น้ำไปครึ่งถ้วย แล้วก็ไปทำการทดสอบดูนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไซริงแก้วนะคะ ไซริงแก้วมี2ชิ้นนะคะ ตัวนี้เรียกว่ากระบอกไซริงนะคะ ซึ่งเราต้องล้างทั้งข้างนอกข้างในนะคะ วิธีการล้างไซริงแก้ว ที่เป็นกระบอกนะคะ ล้างข้างในเราไม่จำเป็นต้องใช้แปรงล้างโดยเฉพาะนะคะ เราใช้ฝอยของเรานี่เลยค่ะพันด้ามแปรงฟัน ด้ามแปรงสีฟัน ด้ามแปรงฟันนะคะ แล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็หมุนค่ะ หมุนจนกว่าเรามั่นใจว่าสะอาดนะคะ ค่ะแล้วเราก็ถอดออกค่ะ ต่อไปเราก็ล้างแกนไซริงนะคะ ตัวนี้แกนไซริงค่ะ มีความบางเช่นกันค่ะ เราต้องล้างให้สะอาดเลยค่ะ เวลาล้างต้องระวังมือจับด้วยนะคะ เพราะว่าลื่นค่ะ จะทำให้ตกแตกได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นถาดที่เราเอาไว้ ใส่ของเหลวหรือว่าใส่ สิ่งแปลกปลอมที่เราไม่ต้องการที่อยู่กับคนป่วยนะคะ โดยเฉพาะในการ ใส่ของเหลวที่เรา เป็น ของคนป่วยนะคะ เราจะใส่อยู่ในถ้วยนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถาดนะคะ ถาดนี้เป็น ภาชนะที่เรา ใส่ วัสดุอุปกรณ์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ใส่อยู่ในถาดนี้ เอาไปให้คนป่วยเลยนะคะ จะอยู่ในถาดนี้ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ เราก็ทำการล้างด้วยเช่นกันนะคะ เราก็ล้างด้านนอกด้านในด้วยเช่นกันค่ะ ทุกอย่างต้องมีการล้างให้สะอาดและก็ล้างให้หมดจดด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยใน ชีวิตของคนป่วยและเพื่อ ความ อยู่รอดปลอดภัยในการทำงานของเราให้มีระบบมีระเบียบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะล้างฟองน้ำยาล้างจานออกนะคะ ล้างออกให้หมดจดเลยนะคะ ล้างจนกว่า ฟองจะหมดแล้วเราจับดูว่าจะหายลื่นนะคะ ล้างด้านนอกด้านในด้วยนะคะ วิดีโอนี้จะสาธิตขั้นตอนการล้างวัสดุอุปกรณ์ที่ให้คนป่วยนะคะ จะทำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ จะไม่มีการตัดต่อเลยค่ะ ค่ะ เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ค่ะ แบบนี้ค่ะสะอาดแล้วค่ะแล้วเราก็วางในถาดนะคะ ต่อไปก็จะล้างตัวถ้วย ล้างด้านนอกด้านในมือจับด้วยนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างจนกว่าความลื่นมันจะหมดไปนะคะ แบบนี้ค่ะสะอาดแล้วค่ะ ต่อไปก็ล้างถ้วยสเตนเลสนะคะ ล้างมือจับที่สำคัญแน่นมือจับนะคะ ถ้วยสเตนเลสเวลาล้างแห้งไปจะมีคราบน้ำนะคะ ดังนั้นต้องล้างให้สะอาดเลยค่ะ โอเคค่ะสะอาดแล้วนะคะ ต่อไปก็ล้างถาด นะคะ ล้างด้านนอกด้านในขอบด้วยเช่นกันค่ะ อ๋อกระเด็นถูกถาดอีกแล้ว ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการล้างแกนล้างกระบอกไซริงนะคะ เราล้างแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแกนไซริงก็ล้างเช่นเดียวกันค่ะ ล้างจนกว่าหมดความลื่นนะคะ แล้วเราก็ใส่ในถาดเมื่อกี้นะคะ เพื่อเรารอการนำไปลวกนะคะ ต่อไปเราก็ล้างถาดนะคะ ถาดก็ต้องล้าง ด้วยเช่นกันค่ะ ล้างขอบด้านนอกด้านในเช่นกันนะคะ